สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ร้านนุ่นพระเครื่องของเรานะคะ มีพระบ้านสวยๆมาแบ่งปันกันนะพี่ๆนะ สนใจนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 099-214-2582 นะคะพี่ๆนะ ทางร้านของเรานะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆจ๋ายังไงร้านของเรานะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาด EP ต่อไปนะพี่ๆนะ ยังไง ดูให้ชอบก่อนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะ มั่นใจแล้วโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะ ยังไงช่วงนี้น้องเน้นโทรก่อนนะพี่ๆจ๋าพอดีไลฟ์มันมีปัญหาเนาะถ้าชอบโทรมาปิดได้เลยจ้ะพี่ๆเดี๋ยวยังไงน้องขอบอกนิดนึงเนาะ ปิดไปแล้วนะคะพี่ๆขาปิดไปแล้วน้องส่งไปให้แล้วนะคะส่งของไปให้ ยังไงกรุณารับของด้วยนะคะพี่ๆจ๋าแบบว่าสั่งแล้ว ไปถึงของไปถึงแล้วไม่รับมาอย่างเงี้ยน้อง ไม่อันนี้เลยนะ ไม่น่ารักเลยนะจ๊ะพี่ๆนะยังไงเนาะ ปิดแล้วน้องส่งไปให้แล้ว รับของด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวยังไงเรามารับชมรายการแรกเลยนะพี่ๆนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ600 บาททุกรายการนะจ๊ะพี่ๆจ๋า600 บาททุกรายการเนาะ อย่างนี้นะคะ วันนี้น้องมีมาแบ่งปันกันทั้งหมด 24 รายการนะจ๊ะพี่ๆจ๋า600 บาททุกรายการเลยนะคะ ชอบองค์ไหนโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกกันเลยนะคะ รายการแรกนะคะจะเป็นพระพรหมมุนีนะคะ สังฆราชแพรนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวัดสุทัศน์นะคะ ปีนะคะ2464นะคะพี่ๆขาเป็นเนื้อโลหะผสมแก่เงินนะคะพี่ๆนะนี่ สวยๆกันเลยจ้ะพี่ๆจ๋าสวยๆเดิมๆกันเลยนะคะนี่นะคะ สวยเดิมกันเลยนะคะพี่ๆจ๋าเห็นไหมนี่ดูด้านข้างเลยนะคะ ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ600 บาททุกรายการนะคะ600 บาททุกรายการนะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปรายการที่2นะคะ จะเป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรุ่นแรกจ้ะพี่ๆจ๋า เป็นปี2467นะคะ หลังยันสี่ทิศนะคะ นี่เป็นเนื้อทองแดงนะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ นี่รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะวัดคงคารามค่ะพี่ๆค่ะรุ่นแรกนะคะปี2465นะคะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะเป็นบล็อกโมมีไส้นะคะ นี่ด้านข้างนะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยจ้ะพี่ๆจ๋า หน้าคมๆเลยนะคะจมูกคมๆชัดๆกันเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะจะเป็น หลวงปู่ไข่นะคะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรุ่นแรกจ้ะพี่ๆจ๋าปี2473นะคะเป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่ๆนะ สวยมากเลยองค์นี้นะคะเนื้อสวยเลยนะ นี่นะคะ นี่ เนื้อสวยมากเลยพี่ๆจะเงาๆกันเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญปลอดภัยนะคะ หลวงพ่อสว่างรุ่นแรกนะคะวัดท่าพุทรานะพี่ๆจ๋า ปี10นะคะเป็นเนื้ออัลปาก้านะเป็นบล็อกปอแตกนะคะพี่ๆขาบล็อกปอแตกเนาะนี่ สวยเดิมกันเลยนะคะ600 บาททุกรายการนะคะพี่ๆค่ะ600 บาททุกรายการเนาะ รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปจะเป็น เหรียญระฆังนะคะเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมนะคะสชนะคะพี่ๆจ๋า เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะเป็นชอสั้นนะคะ ปีประมาณ1314นี่แหละพี่ๆจ๋า น้องก็ยังไม่แน่ใจเนาะ เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมนะคะนี่สวยๆเดิมๆเลย วัดช่องแคนะคะพี่ๆจ๋า รายการต่อไป จะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะเป็นรุ่นแรกปี03นะจ๊ะพี่ๆค่ะ นี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะสวยๆเลยนะพี่ๆนะ สนใจโทรมาปิดกับน้องได้เลยดูให้ชอบดูให้ใช่โทรมาได้เลยนะจ๊ะ600 บาททุกรายการนะคะวันนี้600 บาททุกรายการเนาะ รายการต่อไปนะคะจะเป็น นั่งพานนะคะนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ที่จะปี18นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ๆขาด้านหลังเป็นยันนะคะ เป็นบล็อกจิกนะพี่ๆจ๋าบล็อกจิกนะ เนื้อสวยๆเดิมๆกันเลยนะคะนี่ รายการต่อไปนะคะรายการต่อไป จะเป็นเหรียญนะคะจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะคะเป็นเนื้อสำริดเงินวัดกำแพงนะคะพี่ๆหา ปีนะคะ2478นะคะเห็นไหมเนี่ย สวยๆเดิมๆห่วงปิ้นๆกันเลยนะคะพี่ๆห่วงปิ้นๆเลยนี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะสวยค่ะสวยสวยจริงพี่ๆจ๋า รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปจะเป็นเหรียญ เจริญพรร่างนะคะหลวงปู่ทิมปี17นะคะ น่าจะเป็นเนื้อเงินหรือเนื้อกระไหลเงินนี่แหละพี่ๆค่ะ นี่นะคะ เจริญพรหลวงปู่ทิมนะคะ สวยเลยจ้ะพี่ๆค่ะ600 บาทนะคะ600 บาทนะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนี่นะคะ เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะคะปี32นะพี่ๆจ๋า ปี32หลังหนูนะ นี่นะคะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ๆค่ะ สวยๆเลยนะคะเดิมๆกันเลยนะคะ600 บาทนะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเม็ดแตงนะคะเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะหลังหลวงปู่ทิมที่พี่จ๋าปี08นะคะเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะสวยๆเลย ดูนี่ห่วงปิ้นๆกันเลยพี่ๆจ๋าห่วงปิ้นๆเลยนะคะ นี่นะคะสวยๆเดิมๆเลยนะ รายการต่อไป จะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตค่ะพี่ๆค่ะเป็นรุ่นแรกนะคะปี2469นะคะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่ๆนะ สวยเลยนะคะองค์นี้น้องว่าสวยมากเลยน้องดูว่าสวยเลยนะคะ สวยมาก หลวงพ่อกันวัดพญาตค่ะพี่ๆค่ะ600 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะเสมานะคะปู่ทวดหัวโตหลังหลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะพี่ๆนะปี2500นะคะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะนี่ สวยๆเดิมๆกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ นี่นะ รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบปี2473เป็นรุ่นแรกนะพี่ๆนะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ600 บาททุกรายการนะพี่ๆนะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารุ่นแรกนะพี่ๆหาปี2466นะคะเป็นเนื้อกระไหลทองนะนี่ สวยๆเลยนะคะเดิมๆกันเลย รายการต่อไปนะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พิมพ์ใหญ่นะพี่ๆจ๋าหลังหนังสือนะนี่นะคะ ปี05นะคะ05นะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะ600 บาทนะคะ รายการต่อไปจะเป็นหลวงปู่ทวดอีกเช่นกันนะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เล็กนะคะพี่ๆจ๋าหลังเรียบนะคะ หลังเรียบนะ นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมรุ่นแรกพี่ๆจ๋าปี2493นะคะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆนะ นี่นะคะ600 บาทนะคะพี่ๆจ๋า600 บาทเนาะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกปี2460เป็นพิมพ์อุชัดนะ นี่นะคะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆจ๋า พิมพ์อุชัดนะคะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อสดนะคะวัดปากน้ำภาษีเจริญนะ ปี01นะคะเป็นเนื้อกระไหล่ทองนะพี่ๆจ๋า นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ600 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปี2482นะ เป็นหนังสือโค้งดอกจันโค้งนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพปี2482นะพี่ๆจ๋านี่เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะใต้ฐานมีรอยจานนะพี่ๆนะนี่เห็นไหมนะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะคะหูกลางๆจมูกเป็นสันนะคะพี่ๆนะนี่ สวยมากเลยจ้ะพี่ๆนะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโมรุ่นแรกนะคะวัดจันทนารามนะคะ ปี03นะคะพี่ๆจ๋าปี03นะ จะบรรจุอัฐิธาตุนะคะไว้ที่ใต้ฐานนะ สวยเลยนะจ๊ะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ พี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ โทรมาปิดได้เลยนะคะ วันนี้มีทั้งหมด 24 รายการนะพี่ๆนะ600 บาททุกรายการนะคะ600 บาททุกรายการเนาะชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 099 นะคะ 2142582 นะพี่ๆนะ ยังไงน้องเน้นโทรนะคะ ช่วงนี้ไลน์มันมีปัญหาเนาะถ้าชอบโทรมาเลยจ้ะพี่ๆจ๋าชอบโทรมาปิดได้เลยนะคะ ร้านของเรานะจัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆค่ะแล้วยังไงนะ วันนี้น้องไปก่อนละกันนะคะ สวัสดีค่ะ